สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก็สำหรับเกมเมื่อคืนนี้ ปีศาจแดงเกือบจะยันเสมออาร์เซนอลได้อยู่แล้วเชียว แต่สุดท้ายก็ยันไม่ไหวนะคะ ปีศาจแดงบุกพ่ายอาร์เซนอล1-3 เซ็งมากๆเลย มาโดนช่วงท้ายเกมอีกแล้ว ไม่รู้สติสตังหายไปไหนกันหมดนะคะ มีอะไรหลายๆอย่างต้องปรับด่วนๆเลยแหละ แล้วสำหรับลูกยิงของอเลฮันโด กานาโชเนี่ยก็น่าเสียดายมากๆ ล้ำหน้านิดเดียวเอง แอดนี่เฮเกอร์เลยนะ จากที่จะชนะด้านมาแพ้ซะงั้น แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากพักเบรกทีมชาติกลับมาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงเข้าร่องเข้ารอยมากกว่านี้อีกแหละ สู้ๆกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ พอล่าสุดเอริกเทนฮากก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าจริงๆเกมเมื่อคืนน่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนะ ก็สำหรับเกมเมื่อคืนถ้าใครได้ดูก็ต้องบอกว่ามีดราม่าให้เห็นหลายๆจังหวะเลยนะคะ และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีจังหวะของ VAR ด้วยนะคะ โดยเฉพาะจังหวะยิงของอเลฮันโด กานาโชที่อุตส่าห์ทำประตูเข้าไปได้แล้วแท้ๆนะ แต่สุดท้ายก็โดนริบคืนซะอย่างนั้น ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ แล้วหลังเกมค่ะ ทางเอริกเทนฮากก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบหัวร้อนจัดเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการตัดสินของกรรมการนะ โดยเอริกเทนฮากบอกว่า ผมคิดว่านี่แหละเป็นฟอร์มที่ดีของทีมแล้วนะ เราเล่นเกมได้ดีมากๆ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับไม่เป็นใจให้กับเราเลย สุดท้ายเราก็ไม่ได้รับผลการแข่งขันที่ต้องการ ผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องมีโชคอีกสักนิด เราจึงจะสามารถเอาชนะได้ ส่วนสำหรับลูกของอเลฮันโด กานาโช ผมมั่นใจมากๆว่ามันไม่ใช่ลูกล้ำหน้า มันเป็นมุมมองที่ผิด แถมลาสมุทฮอยลุนเขาก็ต้องได้รับจุดโทษในจังหวะนั้น และตอนที่เราเสียประตูมันก็ชัดเจนว่ามันเป็นการทำฟาวล์ใส่จอห์นนี่อีแวน แต่โดยรวมแล้วผมก็พอใจกับฟอร์มของลูกทีมผมนั่นแหละ เพราะเราพยายามที่จะเล่นเกมรุกอย่างเต็มที่ ทุกคนมีส่วนร่วมกับเกมนี้ ผมคิดว่าตอนที่เราครองบอลเนี่ยเราทำมันได้ดีเลย แต่ยังมีพื้นที่บางอย่างที่ต้องปรับปรุง เราพลาดในการจ่ายบอลขึ้นหน้า เราน่าจะทำให้พวกเขาอึดอัดได้มากกว่านี้ แต่ผมก็พอใจกับสิ่งที่ลูกทีมของผมทำในเกมนี้ สำหรับลูกของอเลฮันโด กานาโช ผมขอพูดอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกัน เราจำเป็นจะต้องยอมรับมัน มันเป็นมุมมองที่ผมไม่ได้มองว่ามันล้ำหน้านะจังหวะนี้ แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนผลการแข่งขันอะไรหรอก สำหรับสิ่งที่ผมคิดนะ มันคือสิ่งที่คุณจะต้องยอมรับมัน สำหรับนักเตะอีกหนึ่งคนที่ผมอยากจะพูดถึงเขาก็คือลาสมุทฮอยลุน ในเกมนี้เขาเล่นได้ดีมากๆ ส่วนสำหรับอองโตนี่ มาร์ซิยาล ในเกมนี้ผมก็คิดว่าเขาก็สร้างผลกระทบกับเกมได้ดีมากๆ ในซีซั่นนี้ผมรู้สึกว่าเราน่าจะเริ่มต้นกันได้ดีกว่านี้ ในเกมแรกมันไม่ใช่เกมของเรา แต่เรามีโชคนิดหน่อย ซึ่งในวันนี้ผมคิดว่าเราควรที่จะได้จุดโทษ ผมหวังว่าในหลังจากนี้หลังจากที่เราพักเบรกทีมชาติ เราจะสามารถรักษามาตรฐานรูปแบบที่ดีของเราได้ และหลังจากนั้นเราจะลุยกันต่อ แน่นอนว่าเราจำเป็นจะต้องปรับปรุงในหลายๆด้าน คุณเห็นได้จากเมื่อปีก่อน เราสามารถเอาชนะใคร ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ ซึ่งพอผมพูดถึงตรงนี้ ผมยังนึกถึงลูกของอเลฮันโด กานาโชอยู่เลยนะ จริงๆวันนี้เราควรที่จะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะ ถ้าลูกของกานาโชมันไม่ถูกริบคืน เราก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะไปแล้ว เทนฮากก็กล่าวหลังเกมเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่บรูโน่ เฟร์นันเดสต่อเลยนะคะ พอล่าสุดบรูโน่ก็ได้ออกมายอมรับหลังเกมนะคะว่าถึงแม้ทีมจะพ่ายแพ้เนี่ย แต่ก็พอใจกับผลงานของเพื่อนร่วมทีมเช่นเดียวกันนะคะ ก็ไปกันแบบไวๆเลยนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ เฟร์นันเดสนะ หลังเกมก็ได้ถูกสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเนี่ยเอาไมค์ไปจ่อปาก แล้วก็สอบถามว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับผลการแข่งขันในค่ำคืนนี้ บรูโน่ก็ตอบประมาณว่ามันยากเสมอนะกับการแพ้เกมอะไรแบบนี้ เราเสียประตูในช่วงท้ายเกม หลังจากที่พยายามอย่างเต็มที่ที่จะรักษาผลสกอร์แบบเสมอกันเอาไว้ อาร์เซนอลพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากๆ พวกเขาสร้างปัญหาให้เราได้อย่างมากมายมหาศาล ผมคิดว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ดีของทั้งสองทีมนะ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ได้แต้ม เกมนี้มีความสมดุลมากๆ พวกเขาทำได้ดีในการครองบอล แต่เราก็ต้องการให้พวกเขาทำแบบนั้นอยู่แล้ว เรารู้ว่าเราสามารถสร้างความอันตรายจากเกมโต้กลับได้ มันคือสิ่งที่เป็นอยู่ ผมผิดหวังกับผลการแข่งขัน แต่ฟอร์มโดยรวมของทีมเนี่ย ผมคิดว่าเรามี passion ที่ดีนะ ถ้าเราทำแบบนี้ต่อไป เราจะได้รับผลการแข่งขันที่น่าพอใจอย่างสม่ำเสมอ มันเป็นการเล่นของนักเตะ 11 คนต่อ 11 คน จะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือน มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนักหรอก เรามีเกมที่ดีมากๆ แต่ที่ไม่สมบูรณ์แบบก็คือ เราไม่ได้เป็นฝ่ายชนะ แต่สปิริตในเกมนี้ทุกคนแสดงออกมาได้ดีมากๆ จิตใจความปรารถนา ทุกคนทำงานตามที่ผู้จัดการทีมสั่งให้ทำ บางครั้งรายละเอียดมันก็สามารถเปลี่ยนเกมได้ มันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเพราะเราพ่ายแพ้ แต่ผมคิดว่าเราสามารถมองโลกในแง่ดีได้จากเกมนี้ บรูโน่ เฟร์นันเดสก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรอยคีนต่อเลยนะคะ พอล่าสุดรอยคีนก็ได้ออกมาจวกสองแข้งของปีศาจแดงด้วยนะคะ ก็สำหรับข่าวนี้ต้องขอย้อนไปช่วงที่ปีศาจแดงกับสโมสรอาร์เซนอลกำลังเตรียมตัวจะลงทำการแข่งขันกันนะคะ ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยทั้งสองสโมสรก็กำลังยืนอยู่ที่ตรงอุโมงค์ปากทางออก และในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีการถ่ายทอดสดบรรยากาศภายในอุโมงค์ด้วยนะ ว่าทั้งสองสโมสรนั้นมีสีหน้า แล้วก็ท่าทางเป็นแบบไหนบ้าง แล้วในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีไอ้เจ้าอองเดโอนาน่าแล้วก็เซคิโอเลกิลอนอยู่ดีๆก็ไปพูดคุยกันกับนักเตะของอาร์เซนอลแบบชิลๆเลยนะคะ แถมเลกิลอนเนี่ยก็มีการกอดกับมาร์ตินโอเดการ์ดด้วยนะ และไอ้จังหวะนี้เนี่ยทางรอยคีนนะคะ เขาก็ได้เห็นการถ่ายทอดสดในตอนนี้พอดี ก็เลยออกมาจวกอองเดโอนาน่าแล้วก็เลกิลอนว่าพฤติกรรมอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมนะ เพราะเกมการแข่งขันเนี่ยมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น โดยทางรอยคีนเขาพูดประมาณว่าผมคิดว่านักเตะของทั้งสองสโมสรเนี่ยพวกเขากำลังลงไปทำสงครามนะ นั่นคือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ผมมองดูอุโมงค์ตรงนั้นผมเห็นนักเตะของยูไนเต็ดกำลังพูดคุยกับนักเตะของอาร์เซนอลทั้งๆที่พวกเขากำลังจะลงทำการแข่งขันกันแล้วแท้ๆ ทุกคนอาจจะคิดว่าผมแก่แล้วถึงได้คิดอะไรแบบนี้ แต่อย่าลืมนะนี่มันคือสงคราม คุณไม่ควรที่จะไปจับมือกับคู่ต่อสู้ของคุณ ถ้าหากอยากจะจับมือผมคิดว่ามันจะเหมาะสมกว่าถ้าอยู่ในช่วงหลังเกม แต่นี่คือเกมการแข่งขันมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น นักเตะปีศาจแดงไม่ควรที่จะไปทำอะไรแบบนั้น รอยคีนก็บ่นประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ดราม่าชิ้นโตกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะล่าสุดทางเจดอนซานโชเนี่ยพูดเป็นในๆว่าอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เอริกเทนฮากนั้นพูดออกมานะคะ ก็สำหรับในประเด็นนี้ต้องบอกว่ามันก็เกิดขึ้นในช่วงหลังเกมนะคะ หลังจากที่จบเกมแล้วเนี่ยมันมีนักข่าวท่านหนึ่งนะได้สอบถามเอริกเทนฮากถึงเรื่องของเจดอนซานโชนะคะว่าในเกมนี้เนี่ยทำไมเขาถึงไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเกมการแข่งขันอะไรประมาณนี้ ทางเอริกเทนฮากก็ตอบประมาณว่าสำหรับเจดอนซานโชเขาเนี่ยไม่สามารถซ้อมได้ตรงตามมาตรฐานที่เรากำหนดไว้อะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งพอหลังจากที่มีบทสัมภาษณ์อันนี้ออกมานะคะ สักพักหนึ่งเจดอนซานโชเนี่ยก็ได้ไปโพสต์ชี้แจงถึงกรณีนี้ผ่าน Twitter ของเขา หรือว่าชื่อใหม่ก็คือแอปพลิเคชัน X นั่นแหละ โดยเจดอนซานโชเขาโพสต์ชี้แจงประมาณว่ากรุณาอย่าเชื่อในทุกๆสิ่งที่คุณได้ฟัง ผมจะไม่ปล่อยให้คนอื่นพูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงทั้งหมด เพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาผมทำหน้าที่ของผมได้ดีมากๆ โดยเฉพาะการลงซ้อม ผมเชื่อว่ามีเหตุผลอื่นที่ทำให้ผมไม่ได้อยู่ในทีม ผมถูกกระทำในฐานะแพะรับบาปมานานแล้ว ซึ่งมันไม่ยุติธรรม สิ่งที่ผมต้องการทั้งหมดคือการลงเล่นฟุตบอล และรอยยิ้มที่อาบบนใบหน้าของผม ผมอยากจะสร้างผลงานให้ทีมตัวเอง ผมเคารพในทุกๆการตัดสินใจ ทีมงาน ผู้ฝึกสอน ผมร่วมเล่นกับบรรดานักเตะที่แสนพิเศษ และรู้สึกยินดีในสิ่งเหล่านี้ ซึ่งผมรู้ว่าทุกๆสัปดาห์คือการแข่งขัน ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ผมจะสู้เพื่อตราสโมสรต่อไป เจดอนซานโชก็โพสต์เอาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากที่มีการโพสต์ชี้แจงของเจดอนซานโชนะคะ มันก็มีสื่ออย่าง Manchester Evening News เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่า ในหลังจากนี้สถานการณ์ภายในทัพปีศาจแดงเนี่ยน่าจะลุกเป็นไฟเลยนะคะ เพราะปกติแล้วเจดอนซานโชเขาจะไม่ค่อยโพสต์อะไรแบบนี้นะ จะเป็นนักเตะที่นิ่งๆง่ายๆสบายๆ แต่ในตอนนี้เนี่ยเขาออกมาโพสต์แบบชัดเจนเลยนะคะว่าจะไม่ยอมอยู่นิ่งๆแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ซึ่งก็คงจะต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจดอนซานโชแล้วก็เอริกเทนฮากจะสามารถเคลียร์กันได้ภายในหรือเปล่านะคะ แอดก็หวังว่ามันคงจะไม่มีอะไรบานปลายไปมากกว่านี้ในหลังจากนี้นะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนที่จะจากกันไปย้ำอีกทีนึงก็แล้วกันนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และอยากจะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินก็อย่าลืมกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ โอเค และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ